เฮ้ย โลโก้พรรคคุณคุณนะ พุทธโพลิทิสด้วยนะ
เฮ้ย พระสมัยนี้นะ ดูข่าวแล้วก็ท้อ มันจะไม่เหลือพระดีๆให้เราได้กราบไหว้จริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม
นักการเมืองบางคนนะนะมัวแต่โกงกินบ้านเมืองพึ่งพาไม่ได้เลย
นั่นสิ ใครก็ได้ช่วยเราด้วย สา
สาธุ
ในวันที่ประเทศอยู่ท่ามกลางวิกฤตศรัทธา พวกเราทุกคนต้องการนารีขี่ม้าขาว
เออ
เอ๋ชมัยพรคล้ายดวงเบอร์เก้า
พรรคธรรมพัฒนา ขออาสาน้อมนำหลักธรรม
เออ เฮ้ย โลโก้พรรคคุณคุณนะ
ให้ก้าวหน้าการเมืองศรัทธาพุทธโพลิธิ
พุทธโพลิทิสด้วยนะ
ขอแนะนำทีมงานคนรุ่นใหม่ มากประสบการณ์จากวัดภูมิราม
เออ น้องเกมกับน้องวิน
ครั้งแรก
สีหน้าดูไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะ
ด้วยนโยบุญมากมาย เช่น
นโยบุญ
โทเค็นบุญออนไลน์ให้คุณทำบุญเห็นผลกับตา
โอ้เขาคิดนะ
ด้วยการสร้างโรงพยาบาลวัดหนองขาน main idea ของเราคือการการันตีบุญใหญ่ตั้งแต่บาทแรก
นอกจากนี้ยังมีนโยบุญมากมาย อาทิเช่น
นโยบุญ
อนุโมทนา สามสิบ บาท บรรเทาทุกข์
เออ สามสิบบาทก็มา
คนละครึ่งพระ บ้านไหน
คนละครึ่งพระ
เราออกค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่บาทดิจิตอลได้ทุกที่ได้ทุกครัวเรือน
เออ
ทำได้
นโยบายเขาก็ดีนะ
ธรรมะก็เอาจริง เพราะที่ปรึกษาของเราคือพระเอกชัย ประวัติไร้มนทิน ท้าให้ตรวจสอบย้อนหลัง สิบพรรษา
นักการเมืองพรรคเราคือนักการบุญ ทุกคนต้องผ่านการบวช สอบผ่านนักธรรมเอก
สีหน้าแต่ละคนแบบเกรียนมาเลย ก็เป็นพระเนาะ
มาครับพี่น้องมาร่วมเป็นเจ้าภาพงานมหาบุญสักครั้งในชีวิต ด้วยการสร้างโรงพยาบาลกับคุณเอ๋เบอร์เก้า การเมืองสะอาดศาสนาผ่องแผ้ว เลือกคุณเอ๋ชมัยพรและทีมงาน อิ่มบุญและขึ้นสวรรค์ไปด้วยกัน
พรรคธรรมพัฒนาพัฒนาไกล
ด้วยใจที่เป็นธรรม เลือกเบอร์เก้านะโยม
เลือกเบอร์เก้า
เบอร์เก้า เบอร์เก้า
เลือกเบอร์เก้านะทุกคน นี่ก็เป็นคลิปโปรโมทซีรีส์สาธุสองนะครับ ก็ตามสไตล์ของซีรีส์ หยิบสารพัดนโยบายที่เราเห็นในชีวิตจริง เอามาปรับเอามาล้อให้มันเข้ากับเรื่อง ซีรีส์เข้าวันพรุ่งนี้แล้ว และมาตาสว่างไปพร้อมกัน สี่ ธันวาคมที่ Netflix เท่านั้น